สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ถ้าเราจะเรียกแบบโดยลำลองตรงนี้ก็น่าจะใกล้เคียงกับคำว่า Stonehenge คือวัฒนธรรมหินตั้ง
แต่ผมดูจาก texture มันแล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นคนทำมาแหละ แต่อันเนี้ยน่าจะโดยเฉพาะอันเนี้ยแน่นอน
แล้วก็ทีมอำเภอนะคะ ที่เราทำหนังสือถึงท่านนายอำเภอท่านมอบมา รู้สึกเย็นสบายขอพักตรงนี้
<laughs>
เราอย่าเพียง
สุดยอด
เห็นไหม เชื่อไหม
Masterpiece อะ
ดู
ฮะ ฮะ
หนึ่งนี่กลมๆสอง
ด้านล่าง
ไม่รู้
นี่นี่นี่
ไม่รู้
นี่นี่
ไม่รู้
ไอเนี่ยเพื่อนจะเห็นไหมไม่รู้เห็นไหม
นี่เป็น รู้ไหมเป็นอะไร
โอ้ เป็นอะไร
นี่มีอินนะ
อ่ะ
มีอิน นี้อินนี้
อ๋อเขากำลังจะบอกสื่อให้ถึงตรงนี้ สำรวจโดย ฝรั่งและหนวด ลุงถอดสีมาแล้วนะ
เห็นไหม
อันนี้คือหินตั้งด้านล่างเห็นไหม
ใช่
อันนี้คือด้านบนคือก้อนนี้
ใช่
ไม่ถ้าคุณเดินไปคุณจะเห็นหัวลิงอุลังอุตัง
หัวลุงเหรอ <laughs> อ๋อ
เหมือนนะ เหมือนลิงอุลังอุตัง
เหมือน ตั้งใจ หรือว่าอะไรหรือเปล่าคุณ
ไม่รู้แต่มันเหมือนนะ
ไม่มันจะบังเอิญไหมหรือเปล่าภาพเขียนสีอยู่ตรงนั้น
นี่ต้องนี่หุ่นสวย
ภาพเขียนสีอยู่ตรงนั้น มีลิงอยู่ตรงนี้
นี่เหมือนการโกลน
เหมือนการโกนให้เป็นรูปลิงหันข้างเหรอ คือเอาง่ายๆนะติคือ
โกนตัว
ตั้งแต่เรามาสำรวจที่เนี่ยเราเจอหินโดนัท ครึ่งวงกลม
อืมใช่
ผิดป้าหนานเจอเนาะโอ้ แล้วก็
ใช่
ให้เราเก็บแล้วก็เราส่งพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้เรากำลังมาถึงเนี่ยแล้วลุงก็เจอพวก
หัวเนี่ย
เนี่ย
มันคล้ายแต่การโกลนตัวให้มันเหมือน
มันจะเป็นการโกลนหรือเปล่าเพราะว่าภาพเขียนสีอยู่ตรงนั้น
โกลนให้เป็นตัว
คุณคิดว่าไงอ่ะ
การวาดไม่ใช่วาดคนนะแต่วาดหินก้อนนี้นะ
เพราะว่าพี่โฮกับลุงเนี่ยมานั่งเบิ่งนั่งแยงตั้งแต่เช้าแล้ว
นั่งพิจารณาเพราะว่ามันเหมือนรูปอะไรแต่ผมดูแล้วมันเหมือนรูปก้อนหินก้อนนี้แหละ คือเขาวาดหินก้อนเนี้ย
ก็แสดงว่านี่คือแหล่งพิธีกรรม
ดูหินแขวนนู่น
แล้วก็ ตรงนั้นนะ
ไม่รู้ว่าเขาวาดก้อนไหนนะ
นี่เอ็นสวยทรง
ใช่
อะไรเชือก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ พูดง่ายๆว่าเป็นสถาปัตยกรรม ในยุคที่เรายังไม่นับถือศาสนาพุทธพราหมณ์ก็ว่าได้ เขาเห็น ลักษณะหิน มาซ้อนกัน ทั้งโดยตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ ก็จะสถาปนาพื้นที่ตรงนี้มาทำพิธีกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเรียกแบบโดยลำลอง ตรงนี้ก็น่าจะใกล้เคียงกับคำว่า Stonehenge คือวัฒนธรรมหินตั้ง วัฒนธรรมหินตั้งที่เรารู้จักกันดีก็เช่นทุ่งไหหิน ในลาวนะคะ แขวงซำเหนือ ที่ว่าลักษณะคล้ายกับหม้อกระดูกสูงใหญ่เท่าตัวเราสูงกว่าตัวเรา แล้วก็มีการผูกตำนาน ว่าคนสมัยก่อนสูง7 ศอกเท่านู้นเท่านี้ เพราะว่าเมื่อเขาปีนลงไปในไหนะคะ เจอหม้อกระดูก ทีนี้อันนี้เป็นโขดหินแบบธรรมชาติ ถามว่าในลำพูนเรามีแบบนี้กี่แห่ง ที่เราเห็นชัดๆ ตอนที่เราไป บ้านโฮ่งนะคะ หลังถ้ำหลวงเชียงดาว
ลงผาเวียง
ที่ให้ค่ะถ้ำหลวงผาเวียงโทษทีค่ะ
ครับ ครับผม
ให้ไอ้โตดูรูป ท่านบอกอันนี้มันเหมือนเสาธรรมชาติ หน้าอาจจะมาสลักเพิ่มให้คล้ายสิงโต แต่ถึงจะธรรมชาติก็ดี หรือการจัดวางโดยมนุษย์เอาหินมาซ้อนเป็นชั้นก็ดี ก็ถูกเหมือนกับอุปโลกมาให้เป็น
เข้าอย่าง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมหิน เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะอยากให้ท่านดูว่าหินมันยองกัน หินก้อนบน รูปทรงเดิมนี้เราไม่รู้นะคะ เพราะกาลเวลาผ่านมาหลายพันปี มันจะเป็นเพิงชะง่อนล้ำออกมาอีกแค่ไหนเราไม่อาจรู้ได้ พอมนุษย์เห็นสภาพแบบนี้ ก็มักจะมีการใช้เป็นลานประกอบพิธีกรรม ทำภาพเขียนสีที่จุดที่เราเห็นนะคะ ดูให้ดีๆ ตอนนี้จะออกเป็นสีส้มสนิม แต่เดิมเนี่ยก็จะสีแดงเข้มที่บอกว่ามีส่วนผสมของเลือดนกพิราบ มีการจับ นกบูชายัญบ้างนะคะ เราจะเห็นร่องรอยเหมือนกลางขากลางแขน เหมือนกับที่เราไปโขงเจียมอะค่ะ ใครที่ได้ไปโขงเจียมอะนะคะ มีขายื่นออกมาสองข้างปีกล่าง แล้วก็เหมือนกับยกชูข้างบน เขาจะไม่ทำเหมือนมนุษย์จริง ไม่ใช่ไม่มีความสามารถ เขาสามารถที่จะวาดกระทิง วาดรูปวัวได้ แต่คุณสุจิตวงศ์เทศเขาวิเคราะห์ว่า เขาทำบูชาผีบรรพบุรุษเขา เขาทำเป็นรูปคนที่ตายไปแล้ว นะภาพเขียนสีพวกนี้ ก็แต่เดิมนี่น่าจะเต็ม ทำพิธีกรรม เหมือนที่เราไปประตูผานะคะ เอามือเนี่ยค่ะสแตมป์เลือดนกแล้วก็แปะไว้ ที่อาจารย์เพนเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า ถ้าเจอมือแดงมันก็จะมีอยู่3นัยยะหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของสถานที่
ครับผม
สองก็คือเหมือนเซ็นเยี่ยม
อืม
เราไปร่วมไปเยี่ยมบ้านคนอื่นแล้วก็มือเราสแตมป์ไว้ กับแบบมาร่วมพิธีกรรม มือก็จะคนนู้นคนนี้ก็จะบึ้มบึ้มบึ้มเต็มไปหมด ภาพเขียนสีนี่ก็น่าสนใจซึ่ง ถ้าจะให้แบบแน่นอน จะต้องมีการขูดผิวไปพิสูจน์ ค่าอายุ ซึ่งถ้าตรงนั้นทำเป็นกระบวนการเดี๋ยวคงผ่าน สำนักศิลปากรที่7เชียงใหม่ กับคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรก็น่าจะลงพื้นที่ค่อนข้างแน่นอนเดือนมกราคม นะคะ ทีนี้ลักษณะของหินเนี่ยเราดูแล้วมันไม่ได้มีสเปซเหมือนกับ พระธาตุอินแขวน ใช่ไหมคะพระธาตุอินแขวนในพม่า ที่มันก็สะท้อนว่าสมัยก่อนมนุษย์บูชาก้อนหินแต่พอเริ่มมีพุทธพราหมณ์ชาวมอญ ศรัทธา เปลี่ยนเข้ารีดจากผีมาเป็นพุทธก็เปลี่ยนเรื่องราวกลายเป็นว่า พระอินทร์ประทาน เอาเส้นเกศาพุทธเจ้าลงมาแล้วก็ให้หินทับกัน มากลายเป็นเรื่องเจ้าจันผมหอมของมาลาคำจันทร์ที่ได้รางวัลซีไรต์ที่เราได้ศึกษานะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะให้ท่านดูนะคะว่าอันนี้ตามความเข้าใจคิดว่าน่าจะ มีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมหินตั้ง ต่อไปก็อยากจะฟังมุมมอง ของนักธรณีวิทยาบ้างนะคะพี่โตว่า สภาพทั้งหมดตรงนี้ค่ะ เป็นยังไง
ถ้าดูจากสภาพธรณีนะครับ ก็น่าจะ มีบ่งชี้ว่าการเกิดก็เหมือนกับที่เราคุยกันข้างล่าง ก็คือมีการพัฒนารูปทรงของก้อนหิน จากอิทธิพลของ ความร้อนความเย็นฝนลมพวกนี้ฮะกัดกร่อนโดยธรรมชาติของหินแกรนิตนะครับ ก็จะผุพังเป็นแบบนี้ครับ เป็นรูปกลมๆนะครับ ถ้าจะมองไปข้างหลังนะครับ ตรงหลังท่านพระครูนะครับ จะเห็นกาบไหมครับ เอามือขอคนใส่หมวกมือจับหน่อยครับนะ กาบตรงนั้นก็จะหลุดออกมา อีกไม่นาน อีกสัก หมื่นปีก็น่าจะหลุดแล้วครับ ก็แต่จะก้อนนั้นจะหลุดก็ก้อนบนต้องหลุดก่อนเห็นไหมครับ มันจะแตกเป็นกาบเป็นกาบแบบนี้แล้วก็จะพัฒนาเป็นรูปทรงกลมก้อนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างบนก็จะพัฒนาเป็นกาบ แล้วก็หลุดออกไป แต่เนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ย มันถูกขบวนการของธรรมชาติซัดออกไป ไอหัวมันเลยหายไป ไอกาบที่อยู่ไอส่วนแตกที่อยู่ส่วนเนี้ยมันก็หลุดออกมา อาจจะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่ข้างล่างหรือเผลอๆจะเป็นก้อนที่นั่งอยู่เนี่ย ที่หลุดออกมาจากตรงนี้ลงมาวางตรงนี้นะครับ มันก็จะพัฒนาเป็นลูกทรงกลมโดยซ้อนกันเป็นกลมนะครับ ตัวล่างก็จะซ้อนกลมแบบนี้ ตัวที่สองก็จะซ้อนแบบนี้ ตัวที่สามก็จะซ้อนแบบนี้ใหญ่ไปเรื่อยๆ ทีนี้ส่วนหนึ่งก็จะค่อยๆทยอยหลุดออกไป จนส่วนที่แข็งอยู่นะครับ ก็พัฒนาเป็นหน้าผาที่มี3ชั้น ซึ่งใช้เป็นที่พักพิงได้สบายนอนได้นั่งได้ ถ้าดูจากการขัดมันของพื้นผิวนะฮะที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเนี่ยเพราะทำไมไม่เกิดจากธรรมชาติ เพราะส่วนนี้ไม่ได้โดนฝนไม่ได้โดนแดด แล้วมันต้องเกิดจาก มนุษย์ จากสิ่งมีชีวิตที่ทำให้ผิวตรงเนี้ย เรียบขึ้นนะครับอาจจะนั่งนานเข้าก็จะเรียบขึ้นก็เหมือนกับสถานเทวสถานทั่วๆไปถ้ามีคนใช้เยอะๆนะพื้นผิวก็จะเรียบมันนะครับหินเหล่านี้ ไม่ได้ถูกมนุษย์ตั้งขึ้นมานะไม่ว่าจะก้อนไหนผมเดินขึ้นมาตลอดทางเนี่ยไม่ได้มีถูกมนุษย์ตั้งเลยมนุษย์ไม่ได้คิดที่จะตั้งมันขึ้นมา แต่มนุษย์ยุคนั้นเชื่อว่าไอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อธิบายไม่ได้ โดยความรู้ของเขาว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยถือเป็นความเชื่อว่าสถานที่เนี้ยมันน่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำไม่ได้ดูมองแล้วมันไม่สามารถจะทำได้ใครจะไปยกก้อนหินมาวางบนนี้ก็เหมือนกับหลายท่านที่ถามผมว่าแล้วไอ้ก้อนที่มันวางอยู่ข้างบนมันมีคนยกมาตั้งไหมไม่ใช่นะครับรูปทรงแบบนี้เป็น รูปทรงที่เกิดขึ้นทั่วไปกับหินที่มีความแข็งคล้ายๆกับหินแกรนิต จะเกิดอยู่บนหินทรายก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่หินแกรนิตจะเป็นรูปทรงที่สวยงามเนื่องจากมันจะคดโค้งแตกเป็นกาบแบบนั้นครับมันทำให้รูปทรงสวยงามไม่ว่าจะเป็นหินซ้อนนะครับที่ ฉะเชิงเทรานะครับหรือหินซ้อนที่นครสวรรค์นะถ้ามีโอกาสไปดูนะครับจะมีรูปทรงลักษณะหินซ้อนซึ่งเป็นก้อนมหึมานะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะตกลงมาเมื่อไหร่แต่ เกิดมาอีกหลายชาติก็ยังไม่ตกนะครับเหมือนก้อนนี้ครับต้องอีกเป็นหมื่นปีกว่า2ก้อนนี้หลุดไปถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันนะครับก็เป็นลักษณะธรรมชาติทั้งหมดเพียงแต่ว่ามันน่าพิศวงสำหรับมนุษย์หรือว่าพวกเราเองถ้าไม่ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้มันก็น่าพิศวงว่าลักษณะพวกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ฟังความเห็นของต้อมในฐานะที่มาค้นพบหน่อยค่ะว่าต้อมคิดยังไง
ครับ อ๋อ ผมพูดไม่ค่อยเก่งอะ
อ่า ในมุมมองต้อม
ก็คือ ฝึกนะ คือผมนี่จะมีเป็นทีมด้วยกัน3 คนนะครับมีผมมีลุงเจดี้แล้วก็มีพี่โทหลักๆแล้วก็จะชวนนุรักษ์มาด้วยครับ
อืม
เราก็เที่ยวสำรวจทั่วไปเกี่ยวกับพวก บริเวณพวกดอยอะไรต่างๆ พอดี แรกๆเดิมทีเราไปสำรวจถ้ำ พอดีเอาไปเอามาเนี่ยมันก็ พวกเห็นพวกหินอะไรต่างๆมันเป็นสิ่งที่แปลกมาก เราก็เลยเริ่มสังเกตเราก็เลยเริ่มจดจำแล้วก็สภาพแวดล้อมที่มันมีหินพวกเนี้ยมันลักษณะเป็นยังไง เอาไปเอามามันก็ มันไปเข้ากับคอนเซ็ปต์หินตั้งซึ่งก็ผมได้พอดี YouTube ก็ทำ YouTube ด้วยแล้วก็ท่านอาจารย์สุภาพชอบมาคอมเมนต์ ก็แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องหินตั้งกันเนี่ยครับ ที่ผม มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปเกี่ยวกับเหมือนกับว่าคนเข้าใจรู้สึกว่าเหมือนกับจะเข้าใจว่าคนอดีตเขาจะต้องทำยังไงเพื่อ จะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของการถามว่าตั้งแต่แรกเริ่มเข้ามาเราที่ถามผมถามว่า รู้จัก การเลี้ยงขุนดงเลี้ยงผีเสื้อบ้าน การ เขาเรียกว่าอะไรแห่ช้างขอฝน เนี่ยครับ ก็คือพิธีกรรมเหล่านี้มันเหมือนกับว่าเป็นการคนปลายน้ำมาขอเข้ามาหรือว่ามา ขอเกี่ยวกับคนต้นน้ำมันลักษณะของการมาขอนี่คนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมเข้าใจว่า มีเห็นหินแบบเนี้ยมันก็มีความกลัวมีความขลังในตัวครับเราเห็นตอนนี้ครับคนก็เลยหวาดกลัวพอคนหวาดกลัวก็เลยเหมือนกับ นับถือ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าคนตายอะไรต่างๆของคนโบราณเขาก็จะ ชอบเอามาฝังกันด้านล่าง ตรงที่หินตั้งใกล้ๆหินตั้งซึ่งปัจจุบันก็อาจจะเพี้ยนไปอันนี้คิดเอาเองนะครับ ก็เหมือนกับเราเอากระดูกไปไว้ที่เจดีย์ ที่พระเจดีย์อะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้น แล้วก็ เราก็เลยผมก็เลยมาดูลานด้านล่าง นะครับก็ปรากฏว่าเป็นเนินที่เป็นที่โล่งๆแล้วก็เหมือนกับว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างเราก็ไปเจอพวกขวานหิน พวกเศษหม้ออันนั้นก็ยืนยันได้แล้วว่ามันน่าจะเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ หลักๆแล้วภาพเขียนสีตรงนี้ที่เราขึ้นมาเจอมัน บางคนอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ มันจะต้องใช้น้ำเหมือนกับน้ำพรมใช่ไหมอาจารย์
อืม
มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเลขแปด
อ
พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนืกับคนที่เขียนเนี่ยพยายาม
ม
วาดหินสองก้อนเนี่ย
อ๋อ
ครับ ก็คือเหมือนกับเขาเคารพอย่างนี้หรือเปล่าเขาเลยเป็นวาดแบบนี้อันนี้คือเท่าที่เห็น
น้ำเต้าซ้อนสองอัน
ครับอาจารย์ตอนนี้เรายังไม่ได้ถอดสีไม่ได้ถ่ายภาพแล้วก็ถอดสีดูว่า
อื ม
มันมีอะไรบ้างเนี่ยครับ
ค่อยๆเดินระวัง
ครับตรง ดูนะ
เห็นละเออเป็นเส้น
ตรงนี้ก็ได้เห็นคือเป็นแบบนี้หรือเปล่าใช่
วิดีโอ
แต่ว่ามันเดิน
แล้วก็ร่องรอยของคนที่เขามาอย่างเงี้ยครับเราด้านล่างมันจะเรียบๆมันๆก็เหมือนกับคนเข้าไปตรงเนี้ย
ไปอีก
อืม
เพราะถ้าคือหินตั้งเนี่ยความจริงมันมีอยู่ทั่วไปทุกที่นะครับ
อืม
แต่ว่าหินตั้งที่เขานิยมโดยส่วนมากที่ผมเจอนะครับที่เขามันมีพิธีกรรมร่วมเนี่ยส่วนมากมันจะเกี่ยวข้องกับตาน้ำ ที่ใดมีตาน้ำนะครับที่นั่นจะมีวัฒนธรรม
เดี๋ยวให้
หินตั้งประกอบร่วมด้วยไม่รู้เหมือนกันว่า
กลับ
พอมีหินตั้งในข้างในโพรงด้านล่างของดอยมันจะเป็นโพรงอะไรหรือเปล่ามันเลยทำให้มีตาน้ำ
อื
อย่างเช่นดอยภาวนา
ม
ปราสาทภูเงินสังเกตดูไหมครับข้างบนมีวงหินกองหินอะไรต่างๆเขานับถือตรงนั้นด้านล่างเขาจะมีน้ำซับมีตาน้ำ พวกเรา เริ่มเขาเรียกว่าเรียนรู้จุดนี้เนาะแล้วเราก็ไปหาดอยไหนก็ตามที่มีตาน้ำ ปรากฏว่าไปเจอวัฒนธรรมโบราณแบบนี้ครับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นพวกหินล้อมวงกลม หินเจดีย์
ต้องถามคนในพื้นที่
อะไรต่างๆครับ
แม่หลวงว่า ในเนี้ยมีตาน้ำอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
ตัวนี้เป็นที่นี่มันเป็นหินแบบนี้นะครับ
ก่อนมัน
ใช่ค่ะ
ลักษณะของตาน้ำก็คือเป็นน้ำซับผิวดินครับ
เมื่อก่อนมันมีกว่านี้ไหมครับมันหลุดเป็นกาบออกมา
คือน้ำซับเนี่ยจะอยู่ด้านล่างดอยไม่ใช่ว่าอยู่บนดอยเสมอไปนะครับ
กาบมันจะติดอยู่ตรงนั้น
ที่บนดอยก็มีแต่ว่าส่วนมากจะอยู่
สังเกตดูเป็นภาพ
เราเคยรู้จักดอยกาผีไหมครับ
ที่นู่นเลยชัยปราการ
ดอยกาผี คนที่เขา ชื่อที่เรียกว่าดอยกาผีเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นน้ำซับผิวดินครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าคนเข้าไปป่าอย่าไปพัก
อืม
เจอสีเมื่อกี้แล้วก็
ตรงดอยกาผีนะ
นี่อันนี้มัน
อย่าไปพักดอยกาผีเพราะว่าอะไรเพราะว่า
รุดออกมา
เจอสีเมื่อกี้ก่อน
ผีมันไปคุยกันอะไรต่างๆเนี่ย
ผมไม่กี่แต่ผม
อันนี้เป็นความเชื่ออะไรก็ไม่รู้นะสมมุติว่าเราฝังผีตายเน่าเมินนี่เนาะผมว่าเนาะ
เนี่ยว่า น่าเป็นแนวรุดนะ แม่นทีนี้เป็นแนวแตก
เราอยู่ตรงนี้เนาะเขาก็ไปกินพวกน้ำที่อยู่ด้านล่างของเขาอะเพราะว่าพวกนี้เขาอยู่เขามาฝัง
มาตรงนี้เลย ไม่รู้ถ้าเกินการมาตรงนี้น่า
บนตาน้ำอยู่แล้วเนี่ย
อาจจะเป็
จะแม่น
อันนี้
นนโยบายที่ไม่ให้คนไปทำลายป่าอีก
ไม่ นี่น่าใช่ครับ
ไม่น่าใช่
มันมาก่อนนโยบายมันมาก่อนศาสนาครับ
ความเชื่อ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับก็ไม่รู้ว่า
และอีกเรื่องหนึ่งพอเจอหินมักมีเรื่องช้างด้วยไหม
จะเป็นยังไงครับ เรื่องช้างนี่จะเป็นคนยุคล้านนาเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับจะเรียกว่าดอยช้างหมู่
มาผูกเรื่อง
จะเรียกว่าช้างหมู่ เพราะฉะนั้นจะเริ่มมีการขอช้างแห่ช้างขอฝน อย่างเช่นจังหวัดลำปางฝั่งที่เราข้ามไปอาจารย์จะมีการเอาแห่ช้างมาขอฝน แล้วก็ถ้าเราสังเกต ที่มีชื่อว่าดอยช้างหมู่ ที่ใดก็ตามที่ว่ามีดอยช้างหมู่ตรงปลายช้างอ่ะมันจะเป็นตาน้ำครับอาจารย์
ช่วยได้
แล้วก็ดอยช้างบูบหรือว่าผาสามเส้าหินตั้งอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นแหล่งที่จ่ายน้ำให้กับส่วนมากแล้วมันจะมีเมืองโบราณอยู่ด้านล่าง
ช้างมูป่าแปะเราอ่ะ
ช้างมูบดอย
ป่าแปะบ้านม่วงอ่ะ
ครับถ้าขึ้นชื่อว่าดอยช้างมันจะมีตาน้ำ อย่างสถานที่ดอยอันนี้นะฮะถ้าเราขึ้นไปอยู่ดอยที่แม่เหล็กมันจะเป็นสามเส้าดอยแม่เหล็ก มีแม่เหล็กที่หนึ่งแล้วก็ดอยต๊อกที่หนึ่งแล้วก็ดอยหลวงเนาะดอยหลวงข้างหลังแล้วก็ดอยที่ฝั่งของแม่น้ำเมย มันจะเป็นลักษณะของผาสามเส้าซึ่งแน่นอนเมื่อก่อนด้านล่างหินตั้งนี่ลงไปเนี่ยมันจะมีเมืองโบราณอยู่ เข้าใจว่าน่าจะอยู่ตรงฝายที่เราปัจจุบัน ในสมัยเมื่อก่อนเนาะ เข้าใจว่าอย่างนั้น
ดอยหลวงก็แม่ทาเหมือนกันเหรอ
โดยด้านหลังดอยต๊อกเนี่ยเขาจะเรียกว่าดอยหลวงครับอาจารย์
ดอยหลวง
ใช่แม่นไหมครับไม่หลวง
แล้วความสูงของถ้ำแม่เหล็ก
ความสูงนี่ไม่รู้ คือการฝังเนี่ยเราจะพบวัฒนธรรมพวกนี้น่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจุดสูงสุดของดอยใหญ่ๆนะครับ ดอยใดก็ตามถ้ามีตาน้ำนะครับมันจะอยู่ตรงดอยนั้น สมมติว่าอย่างเงี้ยผมเข้าใจว่าน้ำซับผิวดินเนี่ยที่เรา เดี๋ยวถามท่านดรน่าจะเข้าใจว่ามันจะเป็นน้ำซับผิวดินที่เราเห็นนะแล้วก็ดอยที่มีน้ำซับผิวดินก็คือตรงนี้ก็จะมีวัฒนธรรมโบราณแฝงอยู่ เพราะเขาบูชาขุนน้ำไงครับ ที่เราสืบเรื่องปัจจุบันก็คือการบูชาขุนน้ำเลี้ยงผีขุนน้ำเลี้ยงผีดงนะครับอันนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดมามันเกิดมานานแล้วแต่เราไม่รู้ความหมายว่ามันคืออะไรจริงๆมันเกิดขึ้นมาจากตรงไหนนี่นั่นเอง
เป็นตำนานมานานเนาะชุมชนความเชื่อ
เคยไปดอยง้มไหม ดอยง้ม
ในงมครับ
จุดที่จะไปเสาแหล่งช้างฝั่งเชียงใหม่อ่ะ
ครับ
จะเป็นหินก้อนเบลอเบล่า
ตรงนั้น มีตาน้ำอยู่4 จุดตรงที่เป็น ผาที่ว่าช้างนะเขามีเรื่องเล่าของการฝังสมบัติอะไรด้วย
มีการเอาเรื่องช้างมาเกี่ยวข้อง
ครับ
แล้วก็มีเสาแหล่งช้างคือจะเป็นคล้ายๆเขาตะปู
ดอย ครับ ครับ
เหมือนทรงสถูปกู่ช้างแท่งเบลอเบล่า
ครับ
แล้วก็ทำไปทำมาก็มากลายเป็นช้างปูกับงาเขียวพระนางจาม
ตรง เขาอยาก
เดี๋ยวต้องถามไอ้โตเทียบกับ
ครับ
ดอยงุ้มอะค่ะ พอมาปั๊บก็จะเห็นก้อนหินกลายเป็นว่ายิ่งสูงก้อนหินยิ่งโตอะ
มันเหมือนกับว่าด้านล่างของหินมันจะเป็นโพรงอะไรก็ไม่รู้ครับมันเลยทำให้มีตาน้ำสำคัญคือน้ำครับ
อะไร ที่น่าสนใจอะ ไอ้ texture ตรงนั้นนะคะ มันด้าน
เพราะว่ามันเขาวาดเหมือนหินก้อนนี้
อาจารย์ลองดูใกล้ๆมันจะเหมือนคล้ายๆเหมือนเลข8โจ เร็วให้อาจารย์เข้าไปดูหน่อย
เดี๋ยวขอพอแต่ว่าคงไม่กล้าขึ้นกลัวลื่น
ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ลื่นไม่ลื่นอาจารย์ไม่ลื่นไม่ลื่น
คือประมาณนี้ค่ะเห็นแขนขาไหมคะ
มันไม่ลื่นค่ะอาจารย์
ที่เป็น ยื่นออกมาน่ะเหมือนมืออ่ะ
อาจารย์เราน้ำซัดได้ไหม
ได้ใครมีน้ำเอาน้ำซัดเหมือนกับที่เราไป
ลองน้ำซัดไหม ครับครับ
อมภู
เอาน้ำซัดเอาโอเคเดี๋ยวดู
<laughs> ต้องอม
ตั้งใจทำแน่ ไม่ได้เกิดจากการที่จะวาดเหมือนเราจินตนาการข้างบนเป็นเลขอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้คือเกิดจากธรรมชาติเพราะอะไรเพราะว่าเวลาสารละลายที่มันละลายจากส่วนใดส่วนหนึ่งของด้านบนเนี่ยค่อยๆมาเนี่ย
อืม
มันมาเปลี่ยนความเร็วกระทันหันคือมันเหมือนกับเปลี่ยน สภาพแวดล้อมกระทันหันนะมันจะทำให้สารละลายเหล่านั้นตกตะกอนซึ่งจะตกตะกอนอยู่บริเวณเนี้ยขอบเนี่ยไปเรื่อยๆถ้าไปยกก้อนหนึ่งยกก้อนหนึ่งที่หลุดมาจากข้างๆข้างกระติกครับยกขึ้นมาเลยครับก้อนใหญ่กว่าเขา
อืม
โอเคครับก้อนนั้นหลุดอีกด้านหนึ่ง อีกก้อนนั้นหลุดมาจากข้างล่างสุดนะครับ ถ้าเราสามารถเทียบสีได้ว่าสีตรงนั้นกับสีเหล่านี้มี texture หรือมีโครงสร้างเหมือนกัน จะบ่งชี้ว่าตรงนี้คือธรรมชาติมากกว่ามนุษย์
อืม
มากกว่า man-made
นะครับส่วนจากการทดสอบโดยเทคนิคของกรมศิลปากรนะผมขอยอมรับผมไม่มีความรู้เรื่องนั้น
อืม
แต่ผมจะดูจาก texture ของมันว่าดูจาก texture แล้วเนี่ยมันเป็นธรรมชาติหรือมันเป็น man-made นะครับอันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองจากประสบการณ์นะครับ สมมุติ ผมต้องการวาดรูปเป็นสัญลักษณ์เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ ผมจะวาดไปตรงนี้หรือวาดไปข้างบน ผม ต้องการแสดงความเป็นเจ้าของผมไม่วาดไปตรงนี้แหละเพราะตรงนี้ผมมายืนมานอน มาใช้ประโยชน์ใช่ไหม
อืม
คนมันต้องมานั่งพิงอ่ะต้องนอนอ่ะเพราะฉะนั้นพื้นนี้นี่คือพื้นที่เขาใช้ประโยชน์ถ้าผมต้องการแสดงความเป็นเจ้าของจริงๆว่าข้าคือผู้ครอง
อืม
ต้องวาดไว้ตรงนี้ นะเพื่อรักษาส่วน ภาพเดิมอาจจะมีอยู่แล้วแต่โดยธรรมชาติ ของแร่แมงกานีสที่เข้ามาเคลือบในสีดำๆพวกนี้มันอาจจะทำให้สิ่งที่เขาทำไว้ทั้งข้างล่างและข้างบนเนี่ยเลือนหายไป เพราะว่าถ้าสมมติจะทำจริงๆอ่ะต้องทำข้างบนนี้แหงนหน้าขึ้นไปทำ ตรงไหนก็แล้วแต่ผมยังหาไม่เจอแต่ความที่ หินเหล่านี้มีคราบของแมงกานีสอยู่อย่างเงี้ย อาจจะปิดทับสิ่งที่เป็นสิ่งสวยงามข้างบนไปหมดแล้วหรืออันที่สองหลุดออกมาเป็นกาบแบบนี้ โดยธรรมชาติของหินแกรนิตเองถ้าเข้ามาดูใกล้ๆนะครับมุมท่านอาจจะมองไม่เห็นเหมือนผมแต่ถ้าท่านมามองตรงเนี้ย หาใครสักคนมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้เนี่ยแล้วมือชี้มา
อืม อืมอืมอืม
หาสาวสมัครมายืนชี้ตรงนี้หน่อย สมมติว่ามีการวาดภาพไว้เดิมเนี่ยเอามือชี้ไปตรงรอยแตกเลื่อนไปหน่อยเห็นไหมเห็นไหมกาบนั้นไหม กาบตรงเนี้ยก็อาจจะหลุดไปในเวลาไม่กี่วันอ่ะถ้ามีการกระเทือน เพราะฉะนั้นภาพวาดเดิม ที่มีความคล้ายคลึงกับอันนี้น่าจะหลุดออกไปแล้ว หรือถูกเคลือบไป ถ้ามันใช้เวลาเป็นหลายร้อยปีนะครับ กาบพวกนี้จะเห็นออกมานะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้จะเห็นชัดเนี่ย ถ้าจะเสี่ยงดูก็อยากดูก็ได้ เอามือมางัดตกแน่นอนเนี่ย แต่ถ้าไม่มีอะไรไปงัดมันก็อาจจะใช้เวลาเป็น เผลอๆหลายสิบหลายร้อยปีกว่าจะหลุดออกมา แต่ถ้าท่านเอามือไปงัดนิดเดียวผมว่าก้อนเนี่ยหลุดออกมาใส่หัวท่านแน่นอน อันนี้คือธรรมชาติของหินแกรนิตอยู่แล้ว แล้วฝากเป็นข้อคิดไว้ถ้าจะพิสูจน์จริง ๆ
อืม
ว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ผมดูจาก texture มันแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคนทำมาแหละ แต่อันเนี้ย น่าจะเป็น ธรรมชาติ โดยเฉพาะอันเนี้ยธรรมชาติแน่นอน นะลักษณะของการตกตะกอนแล้วก็เคลือบลงมาบนผิวเนี่ยเป็นธรรมชาติแน่นอน แต่พวกนี้ดูยากนะฮะในแง่ของ กล้องเล็ก ๆ แบบนี้นะฮะมันจะต้องใช้
อืม
กล้องถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงๆแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ว่า
อืม
texture มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นจาก ฝีมือมนุษย์ครับ
อืม
หรือเอาวิเคราะห์นี่ไปก็ได้ คือถ้าอันเนี้ยเป็นสีธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่มีส่วนประกอบของสารอินทรีย์ สารอินทรีย์ก็คือยางไม้อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นธรรมชาติล้วนๆก็คือเป็นส่วนประกอบของ pigment ที่มาจากสีที่มาจากธรรมชาติโดยตรง ไม่ได้มาจากสารอินทรีย์มันแยกได้ระหว่างอนินทรีย์กับอินทรีย์ organic matter กับ inorganic matter. So the original must be made by inorganic matter, but man-made must be made by organic matter because all mankind try to apply any vegetable or animal blood or whatever to make it colorful. That's very simple test.
เป็น เป็นหินหิมะไทยหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ คือถ้า test แล้วเป็น hematite ล้วนๆ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของ pigment ที่มาจาก organic matter
ครับ
ก็พิสูจน์ได้ว่านี่คือธรรมชาติ ส่วนอายุนี่ผมไม่รู้
อันนี้มันมีออกไซด์จากสนิมเหล็กด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ คือที่ผมบอกมันมีทั้งเหล็กมีทั้งแมงกานีสไง ทีนี้ถ้าไปวิเคราะห์ ถ้ามีส่วนผสมของเลือดนก หรือต้นรักอะไรพวกเนี้ย ผมยังมองไม่เห็นต้นรักแต่ผมเชื่อว่ามาแถวเนี้ยมีรักแน่นอน
ยางไม้อืม
เพราะเป็นพืชธรรมชาติอยู่แล้ว ต้นเนี้ยเหรอ <laughs> ต้นเนี้ยต้นรัก อ่ะเนี่ยเหรองั้นต้นรักก็ง่ายๆเลย คือเขาก็คงใช้สีจากต้นรักนี่แหละมาทำ
คันเลยเนาะอืม
มีอะไร
เป็นบ้านเขาก็
เราเคยอยู่เหรอ
เป็นถิ่นที่อยู่เขา
งั้นเดี๋ยว
มันเป็นเนินมันเป็นเนินนี่ไง
เป็นที่น้ำซับฮะ
ถ้าขุดค้นเนาะ
ดู อ๋อ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารวบรวม
อ๋อใช่
รวบรวม
ใช่
อีกถุงมีอันนั้นไหม
เราไปดู
โอ้ยนั่นนั่นขวาน
ดูอาจจะมีอีก
ขวานยังสวยเลยอ่ะ
อุ๊ยตายแล้ว
เว้ย
อะไรนะ
ก้อนหิน
ก้อนหินเหรอ
ขวานหิน
ขวานหิน
ขวานขวาน
ก้อน
ขวานหินอยู่เนี่ย
ขวานหิน
กวนกวน
อยู่ในหม้อเหรอลุง หรือว่ามันกระจัดกระจายยังไงไม่รู้
ไม่มันอย่างนี้ค่ะ
นี่มันมาจากตรงเนี้ยไม่หลวงเก็บได้เนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะ
น้ำฝนมันไหลลง
แบบนี้
มันไหลไหลลงมาฝน
เป็นล้านนาทั้งหมดใช่ไหมครับอาจารย์
ส่วนใหญ่เจอล้านนา แสดงว่า ยังมาตั้งถิ่นฐานอยู่ ไอ้ข้างในก็
มันไหลตัวน้ำมาก่อนโห
ครับมันน่าจะไหล
ชุมชนรั้ว
ลงห้วยลงมา
ก็บริเวณทางเดินนะครับลงมาจากดอยต๊อก ก็ประมาณไกลพอสมควรนะครับก็จะเป็น ชุดเครื่องถ้วยพวกล้านนาพวกสันกำแพงเนาะ เยอะเลย
มีทั้งสันกำแพงทั้งเวียงกาหลง
เวียงกาหลงด้วย
ยุคเหล็กแล้ว
อ๋อสุดยอด
ถ้าเป็นถ้าเนื้อละเอียดนะ ถ้าสันกำแพงก็จะเนื้อหยาบลงมาหน่อย
เขามาอยู่ถึงข้างนอกนี่อันนี้ยุคหลัง
ล้านนา ยุค 500 ปี
ยุคหลัง
500-600 ปี
แสดงว่ามีการอยู่ท่าพื้นที่
มีการอยู่ทับพื้นที่
ที่โน่นคนป่าไอ้คนยุคหิน
ตรงนั้นยุคหิน
ตอนนี้เป็นยุคใหม่
อันนู้นยุคยังไม่มีพุทธพราหมณ์
แต่อันนี้เป็นยุคที่มีละ
อันนี้เป็นยุคที่ขยายตัว
อันนี้เป็นยุคผี
มาจาก
ยุคผี
ล้านนาเมืองหลวงอยู่เชียงใหม่แต่หริภุญชัยก็อาจจะกระจายตัว
เมื่อก่อนเคยเป็นหมู่บ้านมาก่อน
มันใกล้ลำห้วยนี่เนาะลำห้วยหลัก
ว่ามันใกล้ลำห้วยไงมันใกล้
อาจจะเป็น
อ๋อพี่เจอด้วยอ่ะ
น้ำ แม่นครับ
อันนี้
เพราะว่าวัดจอมธรรมอ่ะ
นะ
มีจารึก
อยู่ตรง
อ๋อแม่นหมดเลยเนาะ
มีการกัลปนา
ค่ะอยู่ข้าม
อ๋อโอเค
เอาไว้ขาย นั่นแหละ
เดี๋ยวใส่ที่ฐานนะกัน
ต้องขุดให้มาถึงหากมันอ่ะเสียดายหาก
เออเอามีดมาก่อนลูกเทลลี่มีหาก
ค่อยๆขุดเอาหากมันไปก่อน
คือมีคันน้ำเลยนะครับอาจารย์ตรงนั้นเขาทำคัน
นี่มันน่าจะพัฒนามาโซนพอหนึ่งอ่ะ
ครับ
เนี่ยดูว่าน้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำที่ตกมาแต่ว่าบนซืนหรอก
ครับ
นี่น้ำมันอยู่มาเป็นเดือนแล้ว
ครับ
ครับ อยู่ทางบวกเขาใช่
อันนี้ อาจารย์บอกว่าเป็นน้ำซับ
น่าคือพัฒนาจากแหล่งเดิมที่มีน้ำอยู่แล้วแล้วก็มาพัฒนาอาจจะเป็นบ่อหรือไม่ก็มาเป็นที่เลี้ยงสัตว์
น้ำซับ อันนี้เรา ลง อืม
แล้วก็คือแต่งนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว
อืม
อันนั้นคือแมนเมดแน่นอน
น่ะจะมีหน้าที่ดูแลมรดกของแผ่นดิน ตลอด ช่วง10 ปีที่อาจารย์เพ็ญดำรงตำแหน่งอะ โบราณวัตถุถูกทิ้งร้างบางทีเรามัวแต่เกรงใจเจ้าของเผลออีกเดือนเดียวพอเรามาไม่มีละ กลายเป็นคนบอกทำไมกรมศิลป์ไม่รีบเอาเข้ามิวเซียม
บ่มีค่ะนะโมตัสสะ
ถือว่าเราเป็นนะโมตัสสะเนาะว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นำโดยสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดลำพูน นักสำรวจนักวิชาการอิสระ กำนันพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านเทศบาล ของ ตำบลทาขุมเงิน มีทั้งท่านเจ้าอาวาส เป็นต้น คณะของลูกตั้งใจมาสำรวจเพื่อเปิดแหล่งเรียนรู้ ทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีของจังหวัดลำพูน ขอให้ เจ้าพ่อมีเมตตา ปัดนี้คณะลูกได้เก็บรวบรวม ขวานหิน ในสมัยต่างๆ ทั้งขวานหินกระเทาะขวานหินขัดมัน เพื่อให้ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัย นำไปศึกษาจัดแสดงและมาลงพื้นที่สำรวจต่อ หากผิดพลั้งประการใดจงโปรดเมตตาแก่คณะสำรวจของลูก และขอให้คณะของลูกเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเถิดเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ